หนูจะต้องฉีดวัคซีนทั้งหมด3ครั้ง
ค่ะ
ครั้งที่3จะห่างครั้งที่2อีก6เดือน หมอจะบันทึกไว้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ตรวจหลังคลอดอย่าลืมนะ
ค่ะ
มันจะเป็นหลังคลอด
ค่ะ
ถ้าฉีดครบ3เข็มจะคุ้มกันบัดทะยัก10ปีเลย ไม่ต้องฉีดอีกเลยนะงั้นก็แต่ถ้าหนูฉีดแค่2ปีลืมฉีดหรือไม่อยากไปฉีด
ค่ะ
ภูมิต้านทานก็จะหมดไป
ค่ะ
ถ้าสลิงปวดสะโพกค่ะ มองเห็นมองเห็นเห็นจอไหมไม่บังนะเอาออกก่อน ไหนลมแรงนะ มันใกล้หมด
หัว
มีหัวเด็ก หนูเห็นไหม หนูเห็นหัวไหม หนูถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
อ๋อดีเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงหัวใจเด็กจะได้บันทึกไว้
กระดูกสันหลัง ใช่ไหม
เดี๋ยวนี่กระดูกท่อนขาเด็กเดี๋ยวนะนี่เป็นหัวกับกระดูกขาเดี๋ยวหมอวัดแค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูหัวใจเพราะวัดไอ้นั่นวิดีโอ ขานี่มันไม่ถ่ายชัด ขาต้อง
ซูมใกล้ๆ
มันซูมไม่ได้เลย
อัลตราซาวด์คำนวณว่า หนูตั้งครรภ์ได้19สัปดาห์ก็เฉียด5เดือนนะ
ค่ะ
กำหนดคลอดก็ วันที่8นะ
ค่ะ
น่าจะเป็นวันที่8หรือถ่ายภาพนี้ก็ได้19สัปดาห์คลอดวันที่8เมษายนนะ
โอ้
เดี๋ยวหมอจะให้ดูภาพหัวใจเด็กนะ เดี๋ยวจะให้ฟังหัวใจเด็กเพราะหนูบันทึกไอ้นี่ไว้
มันนอนคว่ำเหรอคะหมอ
นอนคว่ำถูกต้องเก่งมาก เดี๋ยวหมอจะให้ฟังหัวใจเด็กจะได้บันทึกเอาไว้
หายใจแรงค่ะ
นี่เป็นภาพที่ดีมากเลย เสียงหัวใจเต้นไม่ใช่หายใจแรง
นะ
โอเคนะ อ๋อเนี่ยดีมากพอเห็นเอาวิดีโอมาหมอให้ดูนี่นะคะเดี๋ยว เด็กก็จะนอนแบบ ก้นอยู่นี่กระเพาะฉี่หนูนะของหนู
ค่ะ
ไม่ใช่ของนี่นะแล้วเด็กนอนคุดคู้เงี้ยนอนคว่ำเห็นเข้า
ค่ะ
อืม
คุกเข่าไหม
ค่ะ
ส้นเท้าอยู่นี่ยันตรง
อืม
ค่ะ
เนี้ย ปากมดลูกแม่อยู่ตรงนี้นี่รกนะที่เป็นเหมือนท้องฟ้านี่รก
อืม
นี่หัวใจเด็กเห็นแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่กระดูกสันหลัง นี่หัวนอนอย่างนี้นะนี่สายสะดือนะ
อือฮึ อืม
นี่สายสะดือโอเคนะ
อืม
รกก็จะพาดมาครอบข้างบนหัวเด็กเห็นไปแล้วนะเมื่อกี้
อันนี้ยังไม่เห็นเพศ
ยังไม่ได้ดู นี่คางกรามนอนคว่ำนะ
อืม
อือฮึ
หัวใจเด็กเห็นละเดี๋ยวลองดูเพศ
เขาจะนอนคว่ำตลอดอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วแต่เขาจะดิ้นไปดิ้นมาอันนี้นะหัวเอ้ย
อ๋อ
เนี่ยดิ้นดิ้น
สะดุสันหลังนะแต่หมอจะกลับมาดูที่ดูเพศนะเผื่อเห็นแต่มันนอนคุดคู้มากเลยนี่เข่า
<laughs> อายอาย
นอนคุดคู้มากท่าของเขาทำให้ดูเพศยากมากเดี๋ยวนะ หมอจะดูได้ไงเนาะ แต่คุ้มแล้วได้บันทึกหัวใจเด็กนี่แขนเห็นไหมมือ
ครับ
อืม
นี่ข้อศอกหัวไหล่ข้อศอกมือเห็นไหม
นะปิดหน้าอาย
นะ
ปิด
โอเคไหม
เออ อายไม่อยาก
นะ จักรแล <laughs> โอเคไหม เนี่ยเข่าเดี๋ยวนะหมอจะทำไงถึงจะเปิดตรงนี้ได้เนาะ
อ๋อ ปิดหน้าด้วย
นี่กระดูกสะโพกต้นขาโอ้ดูเพศยากถ้าเพศไม่เห็นวันนี้ก็รอคราวหน้าก็ได้
ครับ
ได้ดูหลายทีกำไรยังไงเพศก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
<laughs>
เอามือปิด
ดีนะหนูเอาวิดีโอมาว่าดี เดี๋ยวดูเพศโอ้ยเดี๋ยวนะหมอกำลังจะทำยังไงจะพลิกหัวตรวจยังไงถึงจะให้เพศมันโผล่มา เป็นต้นขาสองข้างเดี๋ยวนะ สะโพกต้นขาเดี๋ยวนะ คือมันนอนเอาก้นเบียดมากนี่เห็นแต่พุงกระดูกสันหลัง
ค่ะ
พุง
พุงใหญ่แล้วนะ
พุงใหญ่
อันนี้คือปกติไหมครับ
ปกติ เนี่ยนอนคุกเข่าดูยากมากเลยเพราะว่าก้นมันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ไว้รอบหน้าเนาะเพศ
ค่ะ
ครับ
ไม่สามารถเห็นได้ในวันนี้เลย
ครับ
แขนเห็นแล้วเนาะเมื่อกี้
ค่ะ
หัวลำตัวโอ้สวยงามมาก แขนสองข้างนี่สายสะดือโอ้ดิ้นมากนี่มือ
มือมาแล้ว
เห็นไหมมือกำเงี้ย
ครับ
ค่ะ
โอ้น่ารักเชียว น่ารักมากนอนคุดคู้น่ารักเชียว โอ้ยเนาะ เพศเนาะ
อายอาย
ก้นโอ้โหก้นเบียดลึกมากเดี๋ยวนะเขย่าไหมลองเปลี่ยนทิศไหม เผื่อจะหมุนตัวไง
<laughs>
เผื่อจะหมุนนะบางทีมันก็หมุน ไปเรื่อยนะ เพราะว่าได้ยินอัลตราซาวด์ก็จะเริ่มดิ้นแล้ว
อืม เขาจะได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงวิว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 มันโอ๊ยพอละไม่เห็นเพศ ไว้รอบหน้า
ค่ะ
แต่กำหนดคลอดแบบบอกไปแล้วใช่ไหมเท่าไหร่
ค่ะ 8 เดือนเมษา
ถูกต้อง8 เม